โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับที่อยู่ผม Petchxyz นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่เกม Bleach Resonance นะครับผมนะ ก็วันนี้ไอเซนนะครับมาแล้วนะครับ รอบที่แล้วเราสุ่มอะไรนะโทชิโร่ไปนะครับ ได้ออกมาแค่ประมาณสี่โลนะครับสี่โลก็ออกมาให้เลยนะครับ ก็วันนี้ไอเซนตัวแบบโกงนะครับ ไปดูรีวิวมาแล้วนะครับ อืมพอดีตอนที่มันเข้ามาวันแรกเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดนะครับ พอดีเมา <laughs> นะครับโอเควันนี้ก็จะมาเปิดกาชากันนะครับ เขาบอกว่าประมาณ ซี หนึ่ง นะครับ โกงนะครับ ก็ต้องมีการ์ดด้วยนะครับ อืม ซี หนึ่ง ขอแบบรวดเร็วได้ไหมนะ ขอแบบได้แบบรวดเร็วอ่ะ แบบทีเดียวได้แบบสอง สองตัวเลยได้ไหม แบบโลเดียวสองโล เออ ไปรอบแรกกดไปก่อนเลย สิบใบ มาดูกันว่าเราจะฟับ อิจิโกะไม่ใส่หน้ากากนะครับ ถ้าใส่หน้ากากนี่คือการันตีว่าได้นะครับ อิจิโกะ การ์ดลูเคีย อิจิโกะอีกตัวหนึ่งนะครับ อืม อิโนอุเอะนะครับ เฮ้ย อย่างนี้มันก็ได้เศษมาแลกนะสิ โห เอส อาร์ กับการ์ดเยอะอยู่นะครับเนี่ย ไปแลกเศษ อ่ะ ไม่เยอะนี่หว่า นึกว่าได้เยอะ กดโบเพชรใช่ไหม ก็ราคาเท่ากันนะครับ อืม กดไปเลย ทีเดียวเผื่อมันออกใส่หน้ากากซัวไม่ใส่ การ์ดลูเคียอีกแล้วนะครับ สี่สิบ อีก สี่สิบโลนะครับ เราได้พอดีนะครับ ตอนนั้นสุ่ม สุ่มโทชิโร่ไปนะครับ อืม ได้ประมาณนี้ อ่ะ การ์ด การ์ดยาจิรุ ปั๊บ ดูก่อน อิจิโกะใส่หน้ากากเมื่อไหร่ ฟุบ ไม่ใส่นะครับ หรือว่าเราจะเกลือไอเซนวะ เราดวงดีโทชิโร่ไปแล้วอะ หมื่นเพชรนี่ไม่น่าพอ ซี หนึ่ง นะ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดดวงไม่ดีอะ <laughs> นะครับ ไป พันหกใช้เพชรแล้ว ถ้าเกิดดวงไม่ดีนี่จบเลยนะ คือแบบไม่ได้ไอเซนแน่นอนอะนะครับ ซี หนึ่ง อะ เออ ทีละพันหก ทีละพันหกดองมาตั้งนาน ตั้งแต่เกมเปิด อืม แทบไม่ได้สุ่มเลยใช้โทชิโร่ไปนิดเดียวเอง โอ้ย กิโลแล้วเนี่ย การันตีหรือยังวะ โอ้ มาแล้ว ขอสองตัว ขอสองตัวได้ไหม ซี หนึ่ง พอดี หรือเอาสามเลยก็ได้เป็น ซี สอง เออ ขอได้ไหม สองตัว เกม ไอเซน ขอได้หรือเปล่า มาแล้วนะครับ วิธีทำลายที่เก้าสิบ คุโรอิซึกิ มาแล้ว โอ้โห ชื่ออย่างอลังการ ไอเซน แบบเป็นตัวร้ายที่แบบโคตรหล่อ <laughs> เอาจริงไม่เป็นตัวร้ายที่โคตรหล่อ มาแล้วนะครับ ไอเซนโซสเกะ โอ้ย หล่อไม่พอแม่งเก่งซะด้วย สองตัวไหม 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 วิธีทำลายที่เก้าสิบ วิธีทำลายที่เก้าสิบ จะเผาผลาญตัวเดียวนะครับ ไอเซน ไอเซนโซสเกะนะครับ เท่จัดเฮีย แบบเท่เกินนะครับ และเก่งด้วยนะครับ อืมเหลือแปดพัน ไป ยังไงก็ต้องมี ซี หนึ่ง โอ้ยังไม่ได้เปิดการ์ดนะเนี่ย ฮัลโหล ไมจี การ์ดยังไม่ได้เปิดเลย ยังไม่ได้เปิดการ์ดเลย ฟุบ ดีนะการ์ดใช้แค่สี่สิบโล ดูการ์ดก่อน แป๊บนึง เหลือเท่าไหร่แล้ววะเพชร โอ้โห การ์ด โอ้โห เพิ่งจะหนึ่ง หนึ่งโลการ์ด ก็เปิดการ์ดก่อนแล้วกัน ใส่ ไม่ใส่ ผมว่าโอกาสที่เพชรเราจะหมดค่อนข้างสูง จะไปดองมาตั้งนาน หมดกับไอเซน ฟุบ ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่แล้วก็ skip แล้วก็ skip ปั๊บ ไม่ออก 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 เหลือสามพันแล้ว มาเหอะ มาเหอะ เอ้ย ต้องอย่างงั้น คนดู เออ ได้เหลือเพชรไปเปิดการ์ดบ้าง ชิบหาย มา การ์ดมาด้วยปะ มีการ์ดมาด้วยปะ เคยเห็นคนเปิดได้อยู่นะ การ์ดแบบมาพร้อมตัว อี มาแล้วที่ทำลายที่เก้าสิบ โคโรอิซึงิ สุดยอด มาแบบหล่อเท่อะไอเซนเท่ชิบเป๋กเลย ตัวร้ายอะไรวะ โคตรเท่เลย เดี๋ยวจะมา ซี สอง เลย ฟึบการ์ด ชอบเกมนี้ไหม กูกำลังจะลุ้นเลยแป๊บนึงน้อง โอ้โห มา มาตัวเดียว โอเค โอเค ซี สอง ได้เรื่องอยู่ ถือว่าโอเค เป็ดใจหายเลย ดีนะมาไว ไม่เอาไปแลกการ์ดเลยนะครับ ได้หกใบ มา ซุ่ม ไป รอบเดียวออกไป ใส่หน้ากาก ฟุบ โอ้โห คนดู ครบเซต มา นะครับ แล้วแบบโกงนะครับ แบบโคตรโกงอ่ะ เออ นะครับ ไอเซน ไป skip เลย อืม เรียบร้อยได้การ์ดได้ตัวนะครับ ก็สุดยอด ถือว่าได้เรื่องอยู่ <laughs> ได้เกลืออยู่อ่ะ เออ นะครับ โห แล้วแบบเล่น เล่นได้ทุก ทุกสายนะครับ เพราะว่าไอ้ passive มัน มันบวกพลังโจมตีให้ทุกสายเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่อะไรนะ ไม่ใช่แค่สาย โห โทชิโร่ มัน มันวิบวับอะ มันขยับอะ <laughs> ไม่ใช่แค่สายวิญญาณนะครับ มันบวกให้ทุกสายเลยนะครับ ไอเซน คือแบบต้องมีอะ และ ซี หนึ่ง มันจะวน skill ไวขึ้นอะนะครับ ไปดูรีวิวมาแล้วเมื่อเช้าก่อนมาเปิดนะครับ คาดไว้แล้วว่ามันต้องโกงนะครับ แล้วก็โอเคด้วย ถือว่าได้ไวนะครับ ไวมั้ง เออ <laughs> ไวมั้งนะครับ ไวแหละนะ เออ ไป ซี หนึ่ง ซี สอง บวกอะไรเนี่ย damage สายวิญญาณของตัวละครทั้งหมดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้อยากได้แบบฉายาแบบกรอบรูปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ หมดกี่บาทวะเนี่ย ซี หก อย่างเท่เลยนะครับผม ตาประทับ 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 ยังมีไม่เยอะเลย ตาประทับ ค่อยมาใส่แล้วกันนะครับ skill เดี๋ยวขออัพเวลก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไป ใส่ไปเลย ไป auto ไปเลย ไปสามสิบ แต่ผมยังไม่มีนี่นะ ไม่มีเอ่ออุราฮาระนะครับ เจ้าของร้านชำอ่ะ ก็ต้องไปแบบเปิดหาก่อนอ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยมาอัพต่อแล้วกันนะครับ ก็ได้ไอเทมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็มาเกลือกันต่อนะครับผม ไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาเกลือกันที่หลังนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย